สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ค่ะ เราจะมาเล่น Among Us นะซึ่ง เกมจะเป็นเกมแนวแบบหาฆาตกรใช่ไหมแต่วันนี้เนี่ยเราจะมาลองดูว่า เราจะเป็นฆาตกรที่เนียนได้แค่ไหน และก็เรามาแนวติดมากคริสต์มาสแค่ไหนอ่าเป็นสิ่งนี้คือ นี่ ตึ๊ด ตึ๊ด โอ้มีด้วยนะ จะดูกันว่า เรา จะจับฆาตกรได้หรือเปล่า นี่อยู่กันห้าคนไปเป็นกลุ่มไปเป็นกลุ่ม เน่ไปเป็นกลุ่มนะฮะอ้าว แยกทางกันนะเราจะไปแยกไปทางนี้ ที่ Reader มี Delivery Power to Admin Reader เออไม่ใช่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  ที่ Reader ไม่ใช่ Admin ทางนี้ทางนี้โอเค อาจจะไปผิดทางนะคะเพราะไม่ตัดนี่ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ โอเค นี่เรามี quest นี้นะคะก็คือ quest อ่ะ quest นี้ quest นี้อ่ะไม่ใช่ อันนี้ นี่ อันนี้ ก้อนนี้เรียบร้อย นี่เป็นแยกสิ่งของป่ะ ใช่มันเป็นแยกสิ่งของ มันเป็นดู ว่า มีอะไรมาไปมา เรียบร้อยทำ quest เรียบร้อย จากนั้นก็คือ quest ที่อะไรเอ่ย quest ที่อะไรเอ่ยอุ้ยเรามี quest ที่ reactor นี่หว่าลืม ลืมค่ะทุกคนลืมลืม ไปไปไปนี่ไง reactor มีนะคะเอ้ยอ้าว Jingle bell jingle โอ้โห เราต้องโหลดแล้วเพื่อน Roblox เหนียวอ้าวเฮ้ย อ้าวไม่ใช่เขายังไม่บอกอะไรเลย อะไรเว้ย เว้ย บล็อก อะไรคือบล็อก อืมฮึฮึ Orange Q Create แต่เราโหวตแบ็คไปแล้วอะทุกคน ทุกคนเราโหวตแบ็คไปแล้ว แต่อาจจะเป็นแบ็คนะ แบ็คอาจจะโยนก็ได้ อาจจะเป็นแบล็ค แบล็คอาจจะโยนแบล็คอาจจะโยน ไม่รู้อ่ะ อ้าว เย้ชนะแบบฟลุกค่ะทุกคนชนะแบบฟลุกมานั้นเดี๋ยวเราจะเล่นเท่ากับสองตานะคะ น่าจะเป็นหกนาทีสามสิบเอ็ด ตึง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  ตึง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 โอเค โอเคเดี๋ยวขออนุญาตออกนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เรา ลองดูนะคะว่า free play หรอ free play the screen อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นมันคลมเอาไปแต่งตัวเหรอ เอาไม่ใช่ Be importer คืออะไรวะ อ๋อก็คือแบบเล่นคนเดียวสำหรับคนที่ไม่มีเน็ต เออก็แบบฟลุกไปเองว่ามีเพื่อน ประมาณนี้ อุ๊ย ทำไมแล้วว่า คิว อ่าก็ประมาณนี้ก็คิวได้นะ ลอง report ดูซิจะเป็นไง อ่ะ report อ่ะเขาจะโหวตอัตโนมัติโดยไม่คุยกันนะคะทุกคน เอ้าเอ้าต้องพอเล็ดเองด้วย อย่างนี้เหรอเนี่ย ก็เหมือนจริงอยู่นะแต่แบบเราไม่มีใครคุย แล้วถ้าเราทำ sabotage ล่ะ ทำ sabotage ปิดไฟค่ะ ไฟปิดไฟวิฆาตกรปิดไฟเรา warp ไปดีกว่า warp ได้ warp ได้ให้ warp warp ได้ warp ได้ให้ warp warp ได้ให้ warp warp ได้ให้ warp คิวได้ให้คิวคิวได้คิว คิวได้ให้คิวคิวได้ให้คิว Jingle bell jingle bell jingle อ๋อเราต้องมาแก้เองด้วย มันจะเป็นเหมือนโหมดซ่อนแอบป่ะ ที่เขาแอบแล้วที่เราแบบคิวอะ เออเหมือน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  แล้วถ้าเราฆ่าหมดล่ะ เราฆ่าหมดจะเป็นยังไงตอนนี้หาคนยังไม่เจอเลย ตอนนี้ก็แค่คนเดียว อืมอืมอืมเออเมื่อเมื่อ อุ้ยเหลือเราสิบวิอุ้ย จะลองรู้ว่าเราฆ่าหมดแล้วมันจะชนะหรือเปล่า ไหน เราฆ่าคนนี้เสร็จก็จะเหลือหนึ่งคนใช่ไหม อ๋อมันก็จะเหลือคนอะขึ้นมาฟื้นฟูเหมือนเดิมจะเหลือคนขึ้นมาฟื้นฟูเหมือนเดิมนี่เอง โอเคโอเคโอเค อย่างนี้เอง ซ้ำเฮ้ยผีหลอก สำหรับวันนี้นะคะก็จบกันไปแล้วนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดใจกดเยี่ยมเยี่ยมให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย โอเค บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายนะคะ